สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ การต่อ ทามเมอร์ พานาโซนิค รุ่น ที บี หนึ่งเจ็ดแปด เค นะครับ เริ่มจากเอาไฟมาเข้าที่ line neutral มาเข้าที่ เอส หนึ่ง ครับไลน์เข้าที่ เอส หนึ่ง ครับ ส่วน เอส สอง เป็น neutral นะครับ นี่จะเขียนบอกว่า power นะครับ แล้วก็ ต่อออกมาโหลด ตรงนี้ผมจะใช้เป็นปลั๊กไฟนะครับ สองมีสองเส้นนะครับ เอาลายเข้าเหมือนกันครับลายนิวตันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ก็ต่อง่ายๆนะครับผมแบบนี้ ส่วนนี้จะเป็นนาฬิกานะครับ จะ หมุนเหมือนนาฬิกาเลยนะครับแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ เช่นสมมุติตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเราก็ต้องตั้ง สิบเอ็ดนาฬิกา ให้ดูลูกดูลูกศรนี่นะครับ ศรนี่จะสีเลขสิบเอ็ดนาฬิกา สมมติเราจะตั้งให้มันทำงานตอน สิบสองนาฬิกา แล้วไปหยุดที่ สิบสามนาฬิกา แล้วก็เอาตรงนี้มาครับ ตัวสีส้มนี่จะเป็นตัวออนนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ สิบสองนาฬิกา ส่วนสีขาวนี่จะเป็น ขาที่มันไว้สำหรับออฟนะครับ สีขาวนี่จะเขียนบอกว่าออฟนะครับ ถ้าเราจะให้มัน ออฟที่ สิบสามนาฬิกาแล้วก็ จิ้มไปที่ สิบสามนาฬิกา ทีนี้คือแบบนี้คือตำแหน่ง ตำแหน่งออฟนะครับแบบนี้ ถ้าตำแหน่งออนมันจะอยู่แบบนี้นะครับ กลับมาที่ออฟต้องหมุนต้องหมุนไปตามแบบลูกศรครับ อันนี้ก็ต้องหมุนตามเข็มเข็มนั้นเข็มนาฬิกาครับ เช่นตั้งเวลาตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกา อันนี้คือโหลดนะครับ โหลดนี่เป็นปลั๊กนะครับ ผมต่อไว้ ผมจะเอาปลั๊กไฟผมจะเอาปลั๊กพัดลมมาเสียบนะครับ ปลั๊กพัดลมมาเสียบก็ตั้งเวลาครับ เสียบ เสียบพัดลม เสียบพัดลมปุ๊บ เดี๋ยวผมไป ทำการจ่ายไฟแป๊บหนึ่งครับ ไฟเข้ามาแล้วฟังเสียงดูนะ อันนี้คือพัดลมนะผม ผมจะให้พัดลมตัวนี้เป็นโหลด พัดลมตัวนี้เป็นโหลดครับ สมมติเวลาเดิน เดินมาเรื่อยๆ อันนี้ผมสมมติให้มันเดินนะครับ มันจะเดินมาเรื่อยสิบสองนาฬิกา ขาสีส้มจะไปเตะให้มันอ่อนดูนะครับผม อ่อนปุ๊บแล้วจะจ่ายโหลดไปที่พัดลม นี่ พัดลมก็จะทำงานนะครับ จะทุลักทุเลสักหน่อย ฟังเสียงเอาแล้วกันนะ นี่ครับ พอเวลาหมุนไปสักหน่อย พอเวลามันสมมติให้มันหมุนนะครับหมุนไปที่ เรื่อยๆไปถึงต้นไปถึงเข็มขาวๆนี่ครับ มันก็จะออฟนะครับ มันก็จะไปทำให้ออฟ นี่ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ